สวัสดีค่ะ พาชมสวนเล็กๆนะคะ ต้นมะกรูดค่ะ ต้นมะกรูด พอได้แยงค่ะทุกคน นี่บัวหิมะ ปลูกในกระถาง ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกแล้วค่ะ พาพี่มาพาน้องมาเบิ่งอีกแล้วว่าปลูกหยังแหน่จักสิถ่ายหยังดอกแต่ละมื้อค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็มีส่ำนี่แหละค่ะ สวนน้อยๆสวนเล็กๆเนาะค่ะโอ้ยบัวหิมะ คันแยกออกมาผักแต่ละอย่างเนาะถ้าเราแยกออกมานี่สิใหญ่ไวมาก แยกเพิ่นออกจากกระถางมาลงดินหรือลงกระถางใหญ่นี่เขาจะใหญ่เร็วมากค่ะ นี่ อากาศเย็นๆบัวหิมะคือสิมักหลาย เพราะว่ารู้สึกว่าอากาศเย็นๆแบบนี้คือจะใหญ่ไวมากค่ะ เบิ่งคะน้าคะน้าต้นนี้ใหญ่มาก นี่คะน้าต้นนี้ใหญ่มาก ครั้งแรกที่ที่ปลูกคะน้าแล้วใบใหญ่ต้นใหญ่รู้แล้วต้องดินปลวดๆที่จริง Wilaiguy เป็นคนที่ปลูกผักบ่บ่เป็นนะคะ แต่ Wilaiguy ก็หัดปลูกเนาะค่ะ หัดปลูกไป อันนี้ก็กะหล่ำกะหล่ำนี่ก็บ่เป็นบ่เป็นกอเด้อค่ะบ่เป็นห่อบ่ห่อจั่งซี้นะ อันนี้คะน้าค่ะทุกคน คะน้ากว่าสิใหญ่นี่อู้ยโดนมากนะคะ ทางอื่นเขาได้กินเขาได้เก็บ Wilaiguy นี่ปลูกตั้งโดนแล้วที่ Wilaiguy เอาลงให้ทุกคนเบิ่งยังบ่ทันได้กินอยู่ค่ะ นี่ ได้ยินเสียงลูกสาวเล่นบาสแหน่เด้อค่ะ เสียงดังแหน่ นี่ Wilaiguy กับลูกสาวกับแฟนก็สิพาลูกสาวไปเบิ่งรองเท้าใหม่นะคะ แฟนไปซื้อเสื้อให้ลูกชายก็น้อยกว่าโตก็เลยสิเอาไปเปลี่ยน นั่นแหละค่ะ ไคร่าทำอะไรคะ
No, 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 not say stop.
อะไร
Wait, restart.
What are you doing?
No, no, restart. I mean, like, the video.
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy Channel นะคะ ลูกสาวบอกว่าเปิดตัวต้องสวัสดีก่อนค่ะคุณแม่ บอกว่าให้ปิดกล่องแล้วมาเปิดแล้วก็มาเว้าใหม่แม่บ่แม่นว่าแม่มาปุ๊บก็มาถ่าย เออโอเค แม่ก็อยากเฮ็ดหยังหลายๆอย่างร่วมกันจังซี้นะคะ แต่ว่าแม่ก็สิถ่ายตัวนี้ก่อนแล้วแม่ก็จั่งค่อยมาสวัสดี แต่ลูกสาวก็อยากให้สวัสดีก่อนแม่ โอโอเคโอเค ตามใจค่ะ ตามใจลูกสาวนะคะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าลูกสาวทำอะไรนะคะ ในแต่แล้วแล้วก็ในแต่ละวันนี่ Wilaiguy เฮ็ดหยัง Wilaiguy พาชมนั่นชมนี่นะคะ ชีวิตประจำวันของ Wilaiguy ก็บ่มีหยังหลายค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่นี่มันก็บ่ได้ไปไสมากมายนะคะ คืออย่างเช่น Wilaiguy ไปช้อปปิ้งก็ บางเทื่อบางทีที่ Wilaiguy ไป Wilaiguy ก็บ่ค่อยอยากถ่ายหลายก็เกรงใจคนรอบข้างนะคะก็เกรงใจเวลาที่เฮาถ่ายปึ๊บแล้วก็จะมีคนแนมยะนู่นนี่นั่นนะคะ Wilaiguy ก็เลยบ่กล้าถ่ายแนมนี่บ่ได้ว่าแนมหยังแบบเพราะความเกรงใจบางคนก็ย้านถ่ายถูกเพิ่นนู่นนี่นั่นนะคะ Wilaiguy ก็เลยบ่ค่อยกล้าอยากสิถ่ายปานใดแต่ Wilaiguy ก็ลงคลิปไป Wilaiguy ก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนเบิ่งว่า ของอยู่นี่ลดราคาหลายส่ำใด มีเอ่อ พี่ ยายจ๋าก็มาคอมเมนต์บอกว่าของลดราคาถูกมากยี่สิบปอนด์นี่ยี่สิบปอนด์นี่คืออยู่หันก็สิบ่ค่อยมีแล้วแม่นนะคะอยู่นี่ถ้าลดราคาก็ลดหลายอย่างเช่นเสื้อที่ Wilaiguy ใส่นี่ก็อยู่ที่ราคา แปดปอนด์นะคะทุกคนแปดปอนด์แปดปอนด์นี่ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อเท่าไหร่บาทละสี่ปอนด์ละสี่สิบสองบาทตอนนี้สี่สิบสอง สี่สิบสามนะคะก็เอ่อคิดเบิ่งเด้อค่ะ Wilaiguy ก็บ่ได้อันนี้บ่ได้คิดนะคะก็ประมาณนี้นะคะเคาะแล้วก็เคาะแล้วเคาะเสื้อยี่ห้อนะคะแต่ก็ไม่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่พวกดีเซลพวกอีหยังที่ยี่ห้อดังๆมากๆไม่ ก็ถ้าเป็นยี่ห้อที่ดังมากมายมันก็จะมีราคาแน่แต่ว่าก็ บางเทื่อก็ซื้อแน่บางเทื่อก็บ่ซื้อแน่ถ้าสมมุติว่าถูกนี่อยู่ในขั้นแบบว่าอาดิดงอาดิดาสนี่ยี่ห้อยี่ห้อมีลดราคาห้าปอนด์เองนะคะทุกคนห้าปอนด์เองแต่ Wilaiguy ก็ได้ถ่ายลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะคะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคักๆเดี๋ยวคราวหนาวคราวหลังสิถ่ายอีกว่าจะซื้อของไปฝากทางบ้านแต่ว่าก็ยังแบบว่า เอาไว้ให้ไกลๆก่อนดีกว่าเห็นราคาแล้วก็ตื่นเต้นก็บ่แม่นว่าหยังได้เสียดายค่ะเสียดายถ้าซื้อบ้านเฮาในพวกที่เสื้อผ้าละคงราคาเนาะประมาณนี้ยี่ห้อแบบนี้หายากเด้อค่ะห้าปอนด์น่ะห้าปอนด์นี่ก็ประมาณร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยกว่าบาทนี่ล่ะเออแม่นบ่ <laughs> หรือสองร้อยบาทแต่ว่ามันก็เป็นยี่ห้อเนาะค่ะแบบพวกอาดิดงอาดิดาสเป็นยี่ห้อที่ว่าดังๆแน่จังซี่นะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งนะคะว่า Wilaiguy เดี๋ยวให้ Wilaiguy ทำใจนะจักหน่อย Wilaiguy กะกล้าทาย Wilaiguy ใส่ทุกคนเบิ่งยิ่งร้านที่ Wilaiguy ไปนะคะที่ Wilaiguy ซื้อเสื้อที่ลดราคา เอ่อเป็นร้านที่ลดราคาเยอะมากๆวาซาเซสิว่าวาซาเซยี่ห้อวาซาเซ Wilaiguy เพิ่งไปเบิ่งมาแต่ว่ามันก็ยังแพงสำหรับ Wilaiguy นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่มีเงินก็ถือว่าถูกนะคะวาซาเซยี่ห้อวาซาเซกระเป๋าน่ะ Wilaiguy ก็เคยซื้ออยู่เทื่อนึงแต่ว่าก็ซื้อดนแล้วแต่บางเทื่อ Wilaiguy ก็บ่อยากซื้อหลายๆจังซี่นะคะก็มีกระเป๋ารุ่นน้อยแน่ Wilaiguy เพิ่งไปเห็นเมื่อวานนี่อยู่ที่ราคา อ่าแปดสิบกว่าปอนด์นี่ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน เนาะสี่เอาบ่ฮอด สี่พัน ดอกค่ะแปดสิบกว่าปอนด์ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท แม่นบ่ สามพัน กว่าบาทก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะ สามพัน กว่าบาทนี่แหละ บอกถึงว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ดังเนาะค่ะวาซาเซแม่นบ่ Wilaiguy เว้าถูกบ่ Wilaiguy ก็เว้าผิดเว้าถูกเลยค่ะยี่ห้อเอาอีหลีแล้ว Wilaiguy เป็นคนที่บ่ค่อยรู้จักชื่อยี่ห้อปานใดนะคะก็ จำบ่ค่อยได้ค่ะบอกง่ายๆนั่นแหละค่ะเว้าแล้วเว้าแล้วก็ลามไปว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งว่าลูกสาวเฮ็ดหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อแตงโมมาหลายรอบ หลายเดือน เพิ่งได้กินแตงโมหวานค่ะทุกคน เบิ่งเนื้อ เนื้อแน่นๆเลยค่ะ หวานแซ่บมาก คุ้มเลยคุ้มเลย รอบนี้จังสี่ไหมซื้อแตงโม มากินมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะทุกคน ข้าวน้ำบ่กินดอกค่ะ กินแต่ผลไม้กินแต่มะม่วงกินแต่ผลอ่าอิหยังนะ แบบนี้ล่ะค่ะ จักเป็นหยังบ่ค่อยหิวข้าวปานใด กินก็กินได้น้อยๆก็เลยจะกินแบบนี้ มักกินผลไม้ก็อิ่มไป ดูพริกอู้มาค่ะ เดี๋ยวมากินมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะทุกคนอันนี้บ่เห็น Wilaiguy ให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะค่ะ เปรี้ยวปากมากๆเลยอืมมึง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 อืมน้องแมวหิวอีกแล้ว กินเลยได้อืมแซ่บเอาเลยค่ะอืม